รื่องนี้กันดีกว่านะคะ เรื่องยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ยังไง
บอกเลยคุณรู้จักไหมรายการสแตกแดกตับ
โอ้โหพี่อีทของเรา
พี่อี๊ดโปงลาง อาหารเขาน่ากินตลอดเลยอ่ะ
ถูกต้อง คุณผู้ชมบอกเลยว่าคลิปของ
อืม
YouTube อันนี้นะ
อยากกินทุกอันเลยอะทุกอย่าง
ขึ้นหลักล้านนะ ทุกคลิปเลยคุณผู้ชม
อืม
น้ำลายไหลละ
และที่สำคัญนะ ตัวเด็ดก็คืออาหารสไตล์อีสานแซ่บๆนะคะ
เนาะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐขอเสิร์ฟความแซ่บสักหน่อยละกัน
อืม ค่ะ
จะเป็นยังไงไปติดตามจากรายงานพิเศษเลยค่ะ
อุ้ยน้ำลายไหล
แซ่บค่ะ
เอ่ยชื่อครัวสะแตกแดกตับบอกเลยว่านาทีเนี้ยไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะนี่คือร้านอาหารสไตล์อีสานของพี่อี๊ดโปงลาง ที่มีลูกค้าแวะเวียนกันมาลองลิ้มชิมรสกันไม่ขาดสาย แถมตอนนี้ยังพัฒนากลายมาเป็นสถานที่ถ่ายทำแล้วก็ชื่อรายการ YouTube ที่โด่งดังของพี่อี๊ดยอดวิวหลักล้านแทบทุกคลิปเลยจ้ะพ่อจ๋า แล้วก็เลี่ยงไม่ได้อะนะคะ ว่าความสำเร็จของคอนเทนต์ลูกอีสาน จัดเมนูเด็ดเสิร์ฟแขกรับเชิญ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นดาราศิลปินคนดังแทบทุกวงการ กลายเป็นจุดเด่นที่ทำเอาแฟนๆติดตามกันทุกตอน ดังนั้นความม่วนความแซ่บจะเป็นอะไรไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่สารพัดเมนูอีสานที่พี่อีทบรรจงปรุงมาอย่างดี ที่ทำเอาแขกรับเชิญต้องซูดปากเลยค่ะ แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแซบแซบเขาถึงสวงโอ้ เมนูเด็ดที่กลายเป็น signature ของรายการ ก็ต้องยกให้ซอยจุจากครัวสะแตกแดกตับที่จัดมาเสิร์ฟบ่อยๆโอ้ยเป็นตาแซบคักอาย หรือจะเป็นต้มอึ่งซดน้ำซุปเข้าไป โอ้ยมันคล่องคออ้าวแต่แขกรับเชิญดูหน้าด้วยจ้า ก็มีทานได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
กินมานานนะพี่นะ
โอ้ชอบมากชอบมากชอบมาก
กินไม่ดูนะฮะนี่ ชมครับ โอ้โหไข่ไข่ไข่
แนะนำต้องมาต้องมาต้องมาอร่อยอร่อยทุกอย่าง
อร่อยนะ
กูด
กินอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้เนี่ย
ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวได้อย่างเดียว
สงสัยต้มอึ่งมันยากไปอ่ะลองใหม่ลองใหม่หนูนาย่างหน่อยเป็นไงเหยื่อโอ้ยโทษโทษแขกรับเชิญยังหนีไม่พ้นหนุ่มลูกครึ่ง ตูนบริบักตากบริบูรณ์ ประเดิมหนูนาย่างครั้งแรกในชีวิต Oh my first time ย่างแล้วมันหอมหอมมาคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่หอมอย่างเดียวนะคะ มันนัวนัวตัก confirm เอง บอกเลยว่าเด็ดมากจ้า
ฝรั่งกินหนูนะผู้ชมลองดูนะ ครั้งแรกของตั๊กบริบูรณ์ครับ หนูนาย่าง โคตรเฟี้ยวเลย เฟี้ยวมากพี่
แต่บางเทปเด็ดกว่านั้นอีก ไม่ต้องถึงมือพี่อีทโชว์เมนูเด็ดเพราะได้แขกรับเชิญเป็นคนอีสานบ้านเฮาขอเข้าครัวจัดให้ซะเอง อย่างพ่อใหญ่มัมเอาจัดให้จัดให้ซกเล็กสุดค้นยโสธรเอาแซบคักแซบนัวแซบอีลีอีหลอกระดอกระเดียพ่อแม่พี่น้อง
ใส่เอากล้วย
คือบ่ออกวะ
อ๋อไอ
โอ๊ยโอ๊ย โอ้
แต่ที่
ลืมเปิดฝา ผู้ใส่อย่างไรตบหัวกันอยู่หันนั่นเปิดบ่ได้อยู่จำบ่ได้บ่
ผมบ่
ครับ
ผมเขาเนื้อเขาเรียกว่าผมเขาเนื้อเลย
แซ่บทุกจานนัวทุกเมนู พี่อี๊ดโปงลางแห่งครัวสแตกแดกตับขอการันตี เห็นแบบนี้แล้วมันน้ำลายไหลอะค่ะพี่ขา งวดหน้าขอบันเทิงไทยรัฐไปบุกบ้างอะไรบ้าง อยากจะรู้จริงๆ มันสิแซ่บมันเบิ้งคลิปเจ้าบ่อายฮือ
โอ้ยเป็นไงคะ
นะแต่ละเมนู
ดิฉันอยากลองเลยไหม
เออ
อยากลองต้มอึ่งไปเลยจ้ะ
เออ
เมนูนี้แหละมันแซ่บคักแซ่บนัวคุณผู้ชมค่ะก็ใคร
เนอะ
ค่ะ
ก็ติดตามได้เนาะนะคะกับรายการสแตกแดกตับนะคะคราวหน้าพี่อีจ๋าขอบันเทิงไทยรัฐเนี่ยไปด้วยแล้วกันเนาะ
อืม
เรือนขวัญเขาจะตามไปอยากชิมไงตามไปชิมด้วย
ใช่ โอ้
อ่ะ